สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์ ที่ว่าใส่ล้อทรงเมกาแล้วปาดเยอะไหมนะครับ ก็จะปาดประมาณนี้ครับ ปาดคัสซี แล้วก็ บังโคลนออกนะครับ ก็จะใส่ปีกนก ใส่ ก้อนรองยกสองนิ้ว ข้างหน้าก็จะปาด นิดนึงนะครับ เป็นล้อกรอบยี่สิบนิ้วนะครับ กว้างสิบนิ้ว ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่ ก็จะมาดูข้างหลังนะครับ ก็จะล้นนิดนึงนะครับ ข้างหลังใส่ก้อนรองยกหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้ยังเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะล้นออกประมาณสองนิ้วนะครับ กำลังพอดีสวยนะครับ ไม่ล้น เยอะเกินไปนะครับ เรามาดูด้านหน้านะครับ หล่อๆครับผม ยางก็จะเป็นยางแอมนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่ปาดก็จะติดนะครับ เวลาเลี้ยว ก็จะล้นออกประมาณสองนิ้วนะครับ ยางแอมสองแปดห้า ห้าห้า ยี่สิบนะครับ กับออฟโรดวิว ยี่สิบนิ้ว